Hi ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeBam_Channel นะคะ เอาละค่ะ คนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเราถึงยังอยู่แบบนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมีทำ vlog กัน เป็น vlog mini นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมินิหรือว่า long นะคะ หรือว่าจะสั้นจะยาวอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ใช่ เดี๋ยวเราก่อนอื่นนะคะ แบมขออนุญาตไปแต่งตัวแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะ ชาดา everyday look เบาๆกรุบๆนี่นะคะ อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เราลอน นิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเหน็บกิ๊บตรงนี้นะคะ แล้วก็ติด Very good.
เขาอยากจะ
หิวมากมากเลยค่ะ
เขาน่าจะคิดว่า เราคงจะไปเที่ยว
มากมาก หิวมากมาก
แก่
ถอยถอยถอย ถ้าเอาเทลไม่ได้ เทลฟิกเกอร์แล้ว ไม่เห็นของแก ไม่เห็นของแก ก็ต้องใช้มือนูน แล้วก็
งาม เปิดเลยนะ
ไม่ลงกันอ่ะ เอาไปเลย ปากแดงมากเลย คะมันจะสไปเดอร์แมนค่ะ โอ้ อ๋อเหรอ เอ้า ไม่ได้กดหยุดด้วย ว้าว
ดูด้วย
อืม เล่นไม่ได้ เพราะทำไมเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น ทุกคน โอ้ my god สภาพระยมมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงอะ 1 ทุ่ม 27 ซึ่งเรากินข้าวไปประมาณตอนกี่โมงไม่รู้เรารู้สึกว่าเวลามันเดินช้ามากหรือว่าอะไรแล้วเพิ่งรู้ว่าตอนนี้มันเพิ่ง 1 ทุ่มครึ่ง จริงๆเราก็กินข้าวไปแล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้รู้สึกง่วงมากค่ะทุกคนจริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะเพราะว่าวันนี้หลังจากที่เราเดินทางมาทั้งวันนะคะ เราก็ไปกินข้าวก่อนออกมาแล้วก็เดินทางแป๊บเดียวแล้วก็ถึงเลยอันนี้เป็นบ้านของเพื่อนแม่นะคะแล้วก็ นอนกันข้างบนห้องนี้ของบ้านเพื่อนแม่ใช่แล้วก็ ทำนู่นทำนี่ก็ยิงยาวกันเลยพักผ่อนเล่นเกมแล้วก็เล่นบอร์ดเกมกับน้องนะคะเขาจะมี Uno Stop It แล้วก็เล่นเกม Got It กันนะคะ Got It ใช่ไหมหรือว่าต้องออกสำเนียงด้วยช่างมันเถอะนะคะทุกคนก็ประมาณนั้นแล้วก็เล่นอันนั้นกันแล้วก็มีโดมิโนอันจิ๋วอันนั้นก็ให้น้องเล่นกันแล้วก็เล่นกันบาบาบาเล่นเกมเล่นอะไร ก็ประมาณนั้นแล้วเราก็เลยหนีขึ้นมานอนข้างบนเพราะว่า เราหมดฤทธิ์แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เรายมมากแล้วเราก็ง่วงมากๆเลยนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าคลิปเราจะจบแค่นี้หรือว่ามีอะไรต่อเดี๋ยวเราไป รอดูกันดีกว่าเนาะว่ามันจะจบแค่นี้หรือว่ายังไงสำหรับ ของคลิปวันนี้ก็หวานอ้านนะคะถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาถ่ายนะคะแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาต หวานอ้านค่ะ
พูดด้วยสิ
พูดว่า วันนี้คือวันกลับ อี เป็นเพลงครัว
น่ากลัวเนาะ
ไม่ถ้าไม่ใช่สมมติว่าถ้าเรา
ได้ได้
Oh my god.